ถ้าเขาพูดชี้กดเลยเวลา
การบันทึกรายการค้าของปี สองห้าห้าแปด วันที่ เจ็ด มกราคม ได้รับใบสั่งซื้อเลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทสยามจำกัด นำมาทำใบรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sales Order ขายสินค้านาฬิกาข้อมือโรเล็กซ์จำนวนหนึ่งเรือน เรือนละ ห้าพัน บาท และนาฬิกาข้อมือคาซิโอจำนวนสามเรือน เรือนละ แปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ เราก็เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ แล้วก็เลือกใบสั่งขาย เอส โอ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ ตรงเลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ ไม่ต้องใส่ เรามาเปลี่ยนตรงวันที่ค่ะ เป็น ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าแปด ตรงลูกค้ารหัส เราก็กดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ แล้วก็เลือกบริษัทสยามจำกัดค่ะ แล้วก็มาตรง T เนี่ยค่ะ แล้วก็กดจุด เราเลือกหนึ่งค่ะ สินค้าสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็เลือก แล้วก็มาตรงชื่อสินค้าชุดสินค้านะคะ กดจุด Enter ค่ะ แล้วก็เลือกนาฬิกาข้อมือโรเล็กนะคะ รหัสสินค้า อี ศูนย์ หนึ่ง นะคะ แล้วก็เลือกค่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงจำนวนนะคะ เป็นจำนวนหนึ่งเรือนค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างระบุสินค้า ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับค่ะ ให้กดโอเค แล้วก็มาตรงบรรทัดที่สองนะคะ แล้วก็ไปตรงที่ตัว T เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ให้กดจุด แล้วก็เลือกหนึ่งสินค้าสำเร็จรูปค่ะ มาตรง แล้วก็มาตรงชื่อสินค้าและชุดสินค้านะคะ ให้กดจุด Enter ค่ะ เราก็จะเลือกนาฬิกาข้อมือ คาซิโอ นะคะ ให้กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงจำนวนนะคะ เป็นจำนวนสามเรือนค่ะ แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าต่างระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับให้กดโอเคค่ะ แล้วก็จะกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ มันก็จะขึ้นพิมพ์หรือไม่ แล้วก็ให้กด No ค่ะ แล้วก็เสร็จรายการนี้ค่ะ